สวัสดีค่ะแหม่มที่ปรึกษาการขายโชว์รูมโตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์นะคะสำหรับวันนี้นะคะแหม่มจะพาไปชมรถค่ะที่เป็นเรียกว่าได้ว่ารถสร้างงานสร้างอาชีพนะคะ ก็คือเจ้าคันนี้นี่เองนะคะ ตัวอัลติสนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ไฮบริดนะคะ ตัวพรีเมียมค่ะ ราคาตัวนี้นะคะจะอยู่ที่หนึ่งล้านกับ เก้าพัน บาทนะคะสำหรับตัวสีของเจ้าแท็กซี่คันนี้ที่มาทำนะคะ จะเป็นสีบรอนซ์เงินค่ะสำหรับตัวแท็กซี่นะคะ มีแคมเปญแล้วก็มีความพิเศษยังไง และอุปกรณ์ติดตั้งมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราพาไปเชิญชมกันได้เลยค่ะสำหรับคันนี้ค่ะลูกค้านะคะ request ในเรื่องของชุดแต่งมาให้นะคะ งานชุดแต่งก็จะมีทั้งหมด ห้า ชิ้นนะคะ มีสเกิร์ตหน้าค่ะสเกิร์ตหลังนะคะ แล้วก็สเกิร์ตด้านซ้ายกับสเกิร์ตด้านขวา แล้วก็สปอยเลอร์หลังนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหน้าของตัวรถเลยนะคะ ด้านหน้านะคะ ตัวสเกิร์ตล่างนะคะ ก็จะเป็นชายอย่างนี้นะคะ รูปทรงก็จะเป็นรูปทรงเดียวกับทรงห้างนะ อันนี้ก็แหม่มทำสีให้ในโชว์รูมนะคะ ก็ทำสีเขียวเหลืองแท็กซี่แหละของสูตรโตโยต้านครธนนะคะ สูตรเฉพาะมาแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ มาแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วตัวนี้นะคะเป็นพิเศษจากตัวพรีเมียมตัวไฮบริดพรีเมียมตัวสัญลักษณ์โลโก้เลยเป็นสีฟ้านะคะ พร้อมกับตัวไฟตัดหมอกแล้วก็เรื่องไฟหน้า แอล อี ดี นะคะ จะแบบนี้เลยมีโครเมียมตรงกันชนหน้าอย่างเงี้ยนะคะ สวยๆมาแบบนี้เลยค่ะ มาด้านข้างของตัวรถเลยนะคะ ด้านข้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัวเขาเรียกว่า เบ้า รองมือจับนะคะ กรณีลูกค้าแบบเปิดประตูเข้าออกรถนะคะ เป็นรถโดยสารเนาะเราก็จะมีกันไว้ตรงนี้กันรอยขูดตัวถังนะคะ โอเค แบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปเชิญชมด้านในกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูภายในตัวรถกันเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะเดิมนะคะ เป็นตัวพรีเมียมนะคะ ตัวภายในเนี่ยจะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ แต่ว่าเนื่องจากลูกค้านะคะชอบในเรื่องของเอ่อความสว่างนะคะ ให้มันดูแบบมีความมีมิติว่ากว้างขึ้นนะคะ ก็เลยหุ้มเบาะซะเลยนะคะ หุ้มเบาะอันนี้ก็เป็นสีเบจนะคะ อันนี้แหม่มก็หุ้มให้นะคะ ลักษณะงานก็ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าประณีตนะคะ อันนี้ก็เราก็ทำหุ้มเบาะมาให้ อันนี้คือทับหนังลูกค้านะคะ ถ้าลูกค้าไม่ต้องการแล้วลูกค้าสามารถแกะออกได้นะ งานก็ค่อนข้างเรียบร้อยเลยนะคะ เอามาส่วนด้านหน้าเลยดีกว่า ด้านหน้านะคะ ตัวนี้แหม่มติดตัวของมิเตอร์ให้นะคะ มันจะเป็นยี่ห้องานของ Profito นะคะ ตัวนี้จะมีสลิปให้นะคะ ลูกค้าก็สามารถที่จะใช้สลิปนี้เวลาเป็นใบเสร็จให้สำหรับลูกค้าได้นะคะ ตัวนี้ก็มีให้ ถัดมาก็จะเป็นตัวโปะไฟป้ายว่างค่ะ โทษทีนะ เป็นป้ายป้ายว่างพร้อมมีสัญลักษณ์ของตัวอักษรงดรับจ้างให้นะคะ ก็จะมีงานมาแบบนี้เลยสำหรับตัวภายในอันนิดนึงละกันตัวพรีเมียมนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวไฮบริดนะคะ มี อี วี Mode มี Power Mode มี Drive Mode นะคะ มีในเรื่องของ เบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮมาให้นะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่ต้องการจะติดตัวเรื่องของติดตั้งแก๊สนะคะ ไม่อยากให้รถช้ำด้วยเวลาราคาราคาขายต่อ อันนี้ก็เป็นอีกทางเรื่องหนึ่งที่ถือว่าดีนะคะ เป็นตัวพรีเมียมนะคะ แล้วก็เป็นตัวไฮบริดด้วยนะคะ ก็สามารถที่จะช่วยประหยัดเรื่องของตัวเชื้อเพลิงได้เช่นเดียวกันนะคะ เอามาดูด้านหลังเลยดีกว่า ด้านหลังจะมีในเรื่องของตัวป้ายราคานะคะ ตัวนี้ก็จะมีป้ายราคาติดตั้งไว้ให้ลูกค้าแล้วเนาะ เป็นป้ายราคาสำหรับตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวมีแอร์ ด้านนี้มาให้ด้วยนะคะ แอร์ด้านหลังสำหรับผู้โดยสารนะคะ โอเค ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะครบมาเลยนะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ จะปูพื้นให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นโทนดำอย่างนี้เลยนะคะ นะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเชิญชมด้านหลังตัวรถดีกว่าค่ะ เรามาดูด้านท้ายของตัวรถเลยดีกว่านะคะสำหรับคันนี้ค่ะอย่างที่บอกนะคะ มาจากตัวไฮบริดเนาะเราไม่จำเป็นต้องติดตั้งแก๊สอยู่แล้วนะคะ ในเรื่องของตัวพื้นที่สัมภาระก็เลยค่อนข้างเหลือค่อนข้างกว้างเลยสำหรับลูกค้าที่มีสัมภาระเอออย่างเช่นกระเป๋าใบใหญ่ๆนะคะกระเป๋าเดินทางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สามารถเก็บได้รองรับได้ค่อนข้างมากเลย เอาจริงๆก็คือคนสามารถลงไปนอนได้เลยอะค่ะ ตรงนี้นะคะ ด้านล่างตรงนี้มันก็ยังเป็นที่เก็บเรื่องของอุปกรณ์ฉุกเฉินนะคะ พวกบล็อกล้อแล้วก็แม่แรงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีในเรื่องของตัวเอ่อ ล้อกระทะนะคะ เป็นล้อ ล้อสำรองให้นะคะ ลูกค้าก็สามารถที่จะเอ่อเอาเก็บไว้ที่บ้านก็ได้หรือว่าเอ่อกลัวมันหนักอะไรอย่างเงี้ยนะ เก็บได้หรือว่าเราจะติดรถไว้ก็ได้แล้วแต่ลูกค้านะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย ค่ะ แล้วก็อันนี้ด้านล่างนะคะ จะให้ดูตัวในเรื่องของตัวเซ็นเซอร์นะ เซ็นเซอร์ตัวนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์ให้สองจุดนะ นะคะ เป็นตัวพรีเมียมจะมีเซ็นเซอร์มาให้ แล้วก็ดูงานงานของตัวชุดแต่งนะ งานชุดแต่งด้านล่างนะคะ กันชนท้าย นะคะ จะด้านล่างจะเป็นอย่างนี้เลย สเกิร์ตสเกิร์ตท้ายนะคะ แล้วก็ด้านด้านบนลูกค้าก็เลือกแบบแนบเนาะ จะเป็นแบบสปอยเลอร์แบบแนบนะคะ ชิ้นงานก็อย่างนี้เลย อันนี้ก็คือทำสีให้เดิมมาจะเป็นสีพื้นนะคะ สีขาวแล้วเราก็มาลงสีเรามาเก็บงานเรามาเอ่อทำสีให้นะคะ เป็นสีเขียวเลย เขียวเหลืองของเราสูตรพิเศษเฉพาะของโตโยต้านครธนนะคะ
ค่ะโปรไฟนะคะ ถ้ายังไม่ต้องการรับผู้โดยสารจะขึ้นสีแดงแบบนี้ แต่หากต้องการรับแล้วนะคะ จะขึ้นสีเขียวแบบนี้นะคะ ทั้งข้างหน้าและก็ข้างหลังเลยนะคะสำหรับโปรไฟนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเป็นสีดำหรือสีขาว ซึ่งสีขาวนะคะ ก็จะเป็นป้ายปกติค่ะ
ค่ะก็มาถึงช่วงแคมเปญกันเลยนะคะสำหรับแคมเปญตัวรถ แท็กซี่อัลติสนะคะ ขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซีนะคะ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดด้วยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ อย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปนะคะ ราคาจะอยู่ที่หนึ่งล้านกับเก้าพัน บาทนะคะสำหรับนะคะลูกค้านะคะที่สนใจอยากเป็นเจ้าของคันนี้นะคะ เอาง่ายๆเลยอย่างแรกนะคะ คุณสมบัติต้องมีในเรื่องของเครดิตบูโรนะคะ เป็นปกตินะคะ อย่างแรกอย่างที่หนึ่งนะคะสำคัญ เพราะอย่างที่สองนะคะ ลูกค้าต้องมีสำมีใบขับขี่สาธารณะหรือ ประเภทสองนะคะ ซึ่งมีอายุไม่ต่ำกว่า สอง ปีนะคะ แล้วก็ข้อที่สามนะคะ บัตรเหลืองค่ะ บัตรเหลืองก็ใบประกอบการนะคะ หรือบัตรเหลืองนะคะ ตรงนี้ก็มีอายุไม่ต่ำกว่า สอง ปี เช่นเดียวกันนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่มีคุณสมบัติครบ สาม ข้อนี้นะคะ ก็สามารถนะคะที่จะเริ่มต้นดาวน์ในตัว Altis Hybrid คันนี้นะคะ ได้ในราคาที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ แหม่มจัดโปรให้ค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่มาออกรถกับแหม่มนะคะสำหรับตัวรถแท็กซี่นะคะ เขียวเหลืองแบบนี้นะคะแหม่มทำให้เลย แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ในส่วนของ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนี้นะคะ รวมทุกอย่างแล้วนะคะ ลูกค้าไม่ต้องใช้เงินออกรถอะไรเพิ่มเติมอีกแล้วนะคะ ตัวนี้ลูกค้าสามารถใช้เงินเท่านี้นะคะ แล้วออกรถได้เลยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการจดทะเบียนนะคะแหม่มก็ นำจดให้นะคะ ลูกค้าก็แค่ไปยืนยันตัวตนที่ขนส่งเท่านั้นเอง ซึ่งหลังจากยืนยันแล้วก็ในเรื่องของมีการจดทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีการพ่นข้างนะคะ สีตัวรถนะคะ ซึ่งจะเป็นในเรื่องของตัวรายละเอียดเบอร์โทรติดต่อนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของตัวเอ่อเขาเรียกว่าอะไรข้อมูลส่วนตัวของทางตัวผู้ขับขี่นะคะ อันนี้ลูกค้าก็สามารถที่จะไปสกรีนนะคะพ่นสีข้างตัวรถที่ขนส่งได้เลยนะคะ แล้วก็เข้ามาเก็บงานที่แหม่มนะคะ ตรงนี้ลูกค้าก็สามารถไม่ เก็บงานได้โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นอีกแล้วนะคะสำหรับตัว ตัวสีนะคะสำหรับสีตัวนี้นะคะเป็นสีเขียวเหลืองนะคะ ซึ่งถ้าต้องการแบบนี้นะคะให้มาหาแล้วแจ้งว่าต้องการสีเขียวเหลืองสูตรหนึ่ง สามนะคะ ซึ่งอันนี้จะเป็นเขียวเหลืองสูตรหนึ่ง สามนะคะแล้วจะมีสีแก่กว่านี้นะคะ ก็จะเป็นเขียวเหลืองมาตรฐานก็คือสูตรสองนะคะ ที่นิยมกันนะคะ แต่สำหรับลูกค้าท่านนี้นะคะ เลือกเป็นหนึ่งกับสามนะคะสำหรับงานการทำสีรถแท็กซี่ของโตโยต้านครธนของเรานะคะ รับประกันให้ทั้งหมดตลอดอายุการใช้งานเลยนะคะ ถ้าสมมุติว่าลูกค้าขับไปแล้วมีการกระเทาะลอกล่อน แล้วเกิดจากการ ทำงานของเรานะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาเคลมได้ตลอดเลยนะคะ ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรไม่มีการหมดอายุนะคะ รับประกันตลอดอายุการทำการใช้งานนะคะ ในส่วนของเรื่องของการรับประกันค่ะ เฉพาะโตโยต้านครธนเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่เป็นออกรถกับเรานะคะ เป็นรถแท็กซี่นะคะ ลูกค้าได้รับในเรื่องของตัวประกันภัยชั้นหนึ่งนะคะ ซ่อมห้างปีที่หนึ่งนะคะสำหรับลูกค้านะคะก็รับไปเลยค่ะสำหรับซ่อมห้างนะคะ โดยปกติแล้วนะคะ อย่างที่ทราบกันนะคะรถแท็กซี่นะคะจะเป็นแค่ประเภทสามนะคะ หรือก็ซ่อมอู่เท่านั้นนะคะสำหรับแต่ว่าลูกค้าของโตโยต้านครธนต้องพิเศษค่ะ รับไปเลยก็เป็นประกันภัยชั้นหนึ่งซ่อมห้างนะคะ เอาเป็นว่าสำหรับลูกค้าท่านอื่นนะคะ อยากจะสอบถามแคมเปญเพิ่มเติมหรือต้องการต้องการให้ทำราคาส่วนตัว หรือเป็นในเรื่องของตัวการดาวน์นะคะ การผ่อนระยะเวลามากกว่านี้น้อยกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวแหม่มทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ด้านล่างนี้นะคะก็ให้สอบถามเข้ามาได้เยอะๆค่ะ ยังไงก็ยินดีบริการนะคะสำหรับนะคะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปหน้านะคะ จะมีคลิปอะไรดีๆมานำเสนอนะคะ มีแคมเปญรถอะไรมานำเสนอนะคะ ก็ฝากลูกค้านะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะแหม่มของตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ